ตอนนี้หลายพื้นที่ยังเผชิญกับไฟป่าอยู่นะคะ อย่างภาคใต้เองก็มีปัญหาบางจุดด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ ไหม้ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 สาเหตุก็มาจากการลักลอบเผาป่าเพื่อที่จะบุกรุกพื้นที่ จนถึงตอนนี้เสียหายไปแล้วหลายร้อยไร่ด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่ยังต้องลำเลียงน้ำเดินเท้าเป็นระยะทางไกล เพื่อเอาน้ำไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้ป่าเสม็ดภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 เนื่องจากพื้นที่เป็นทรายรถดับเพลิงก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ ไฟลุกลามรวดเร็วจากอากาศร้อนแห้งแล้งและมีลมพัดแรงด้วย ก็ต้องระดมรถดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียง ระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้ผืนป่า นายสุวัฒน์สุขสิริหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลบอกว่า
ทีมน้องๆทหารมา เข้าพื้นที่
พื้นที่ป่าเสม็ดป่าไม้เบญจพรรณถูกไฟไหม้เสียหายไปแล้วหลายร้อยไร่ ส่งผลกระทบต่อแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านกประจำถิ่นและนกอพยพ สาเหตุของไฟป่าครั้งนี้เกิดจากการลักลอบเผาค่ะ เพราะว่าไปพบหลักฐานมีกาบมะพร้าวมีขวดน้ำมันเชื้อเพลิงทิ้งไว้ในป่า ต้นเพลิงเกิดขึ้นกลางป่าเขตห้ามล่าสัตว์ สาเหตุก็น่ามาจากการที่เข้มงวดป้องกันปราบปรามการบุกรุกพื้นที่อย่างต่อเนื่องก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่ต้องการจะบุกรุกพื้นที่ค่ะ